สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่ธัญญา Tanya Diary's Life นะคะ พาเก็บเกาลัดนะคะ แล้วจะทำให้ดูด้วยนะคะ ทั้งสองวิธีเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่ธัญญา Tanya Diary's Life พาเก็บเกาลัดนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เก็บทุกปีนะคะ มาพร้อมตะกร้าน้อยห้อยศอกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่ได้พาเก็บเห็ดนะคะ วันนี้พาเก็บเกาลัดนะจ๊ะ ลูกเขาก็จะเป็นหนามๆอย่างนี้นะทุกคน เขาก็จะหล่นลงมาเนาะ ถึงเวลาเขาก็หล่นลงมาค่ะทุกคน เราก็เก็บค่ะ เยอะ เยอะเลยจ้ะ ของธรรมชาติน่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ อะไรที่มาจากธรรมชาติอ่ะมันดีหมดนั่นแหละค่ะ เวลาเก็บเราก็เก็บเอาลูกใหญ่ๆเต่งๆนะคะ ทุกคนลูกที่มันไม่เต่งเราก็ไม่ต้องไปเก็บเอาค่ะ อันนี้ลูกใหญ่ดีค่ะคุณผู้ชม นี่จ้ะ โอ้เยอะเลย เกาลัดเนี่ยจะมี2ประเภทนะคะ คุณผู้ชมจะมีเกาลัดม้าแล้วก็เกาลัดคนกินได้นะคะ อันนี้คือเกาลัดคนกินได้ เกาลัดคนกินได้เนี่ยใบเขาจะไม่เป็น5แฉกนะคะ พี่ธัญญาเคยทำรีวิวไว้แล้วเนี่ยใบเขาจะเป็นใบแบบนี้นะคะ ลองไปไล่ดูใน playlist นะคะ คุณผู้ชม พี่ธัญญาเคยทำ playlist เอาไว้ให้แล้วว่าความแตกต่างของเกาลัดม้ากับเกาลัดคนกินได้เป็นยังไงนะคะ ไปไล่ดูนะจ๊ะ ระวังหนามเขาจะปักนะ เวลาคลี่เอาลูกเขาอะ ปกติลูกเขาเวลาหล่นลงมาให้ระวังหนามนะ พอดีพี่ย่าใส่ถุงมืออยู่เนาะ ให้ระวังหนามเขาจะปักเอาค่ะ นี่เวลาเขาแตกออกมาที่เขาแบบว่าสุกจัดอะ เป็นอย่างนี้ เยอะจัง ลองคุณผู้ชมลอง search ดูนะ ว่าป่าเกาลัดอยู่ตรงไหนนะคะ ลอง search ดูค่ะ แล้วเขาจะเด้งขึ้นมาก็ลองไปเดินดูถ้าไม่ใช่ป่า private อ่ะ ก็คือเก็บได้ค่ะ คือพยายามเก็บของป่า kommune น่ะทุกคน ป่าที่เป็นของ kommune น่ะทุกคน นั่นน่ะ คือเก็บได้เลยค่ะ ส่วนมากคนที่นี่เขาไม่ค่อยกินกันหรอกค่ะ คนที่กินก็คือคนที่มาจากประเทศโปแลนด์ ไทยแลนด์ หรือว่าประเทศยูเครน พวกนี้เขาจะกินกันค่ะ ก็เหมือนเก็บเห็ดนั่นแหละ ที่ว่าฝรั่งเก็บเห็ดนั่นน่ะ ไม่ใช่ฝรั่งคนในประเทศจริงๆ เขาไม่เก็บกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งที่มาจากประเทศโลกที่สามเก็บกันนะเนาะไปใส่ตะกร้าค่ะ ใส่มือไม่ไหวมือพี่ย่าเล็ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ย่าด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ ฝากช่อง Tanya Diary's Life เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกๆคน สำหรับเพื่อนเก่าๆอ่ะ ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ธัญญาจะชอบเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ เก็บของที่เป็นพืชผักสมุนไพรธรรมชาติ ที่เกิดจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ต้นนี้สองต้นนี้เป็นต้นเล็กๆเองนะคะคุณผู้ชม พี่ธัญญาก็ จะเก็บประจำ เก็บเป็นประจำเลย เก็บทุกปีด้วย อร่อยนะทุกคนเกาลัดอะ ทุกคนคะมันเต็มตะกร้าแล้วนะคะ <laughs> ก็มันพูนๆตะกร้าแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเก็บต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ เก็บต่ออีกสักหน่อยนึงแล้วพี่ญาติก็จะพากลับบ้านแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวพี่ญาติจะให้ดูต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้นเขาจะเล็กมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่ญาติจะเก็บทุกปีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ร่วงลงมาหมดแล้วนะคะ ร่วงลงมาหมดแล้วจ้า นี่ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาร่วงลงมาหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บหมดแล้วนะ ได้เต็มพูนตะกร้าเลยอ่ะทุกคน ก็ยังร่วงลงมาเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวก็ร่วง นี่ค่ะทุกคน Kastanje หรือว่าเกาลัดที่เราได้นะคะ เราเก็บมาอันนี้พี่ย่ายังไม่ได้แกะออกนะคะ ยังไม่ได้แกะเปลือกให้เขา แต่ถ้าเก็บมาใหม่ๆเขาจะสดแบบนี้นะคะ พอได้สดมาแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องจัดการแกะเลยค่ะ พี่ย่าจะแกะให้ดูนะคะ แกะแล้วเราสามารถเก็บเอาไว้ในช่องฟรีซได้เลยนะคะ
ถ้าเป็นเกาลัดใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่ย่าก็จะจิกเขาออกแบบนี้เลย ถ้าของใหม่น่ะมันจะแกะง่ายค่ะทุกคน นี่ค่ะก็ออกแล้วค่ะ แล้วเวลาเราเอาไปต้มหรือว่าเอาไปอบนะคะ เราก็แกะตรงนี้ออกค่ะ เราจะแกะออกเลยก็ได้ มันแกะง่ายมากค่ะทุกคน หรือว่าเราจะ ไปแกะตอนที่เราจะกินก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่พี่ย่าจะ อันนี้คือแค่ทำให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะคะ พี่ย่าก็จะแกะแค่นี้ค่ะ พอดีพี่ย่าทำไอ้นั่นให้ปานิกค่ะทุกคน medister Medisterkvise คล้ายๆไส้กรอกอีสานบ้านเราแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ฝรั่งเขาทำซื้อมาสำเร็จ แล้วเราก็แค่เอามาทอดเฉยๆเดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า
อันนี้คืออบใน Air Fryer หรือว่าหม้ออบลมร้อนค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะมีความแกะง่าย เนี่ยค่ะ แค่ใช้มีดเตาะๆออกนี่เขาก็ออกแล้วค่ะ จะมีความแกะง่าย แล้วเนื้อข้างในเวลาอบก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองทอง เวลากินจะหอมมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้คือที่เราต้มนะคะ เพราะว่า kastanje หรือว่าเกาลัดเราเก็บมาใหม่ๆนะคะ เขาก็จะมีความสด แล้วก็ความหอม คือจะแตกต่างเลยนะคะ กับเกาลัดที่แบบว่าเราซื้อมาตามร้านค้าที่เขาเอาไว้ตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันสดเพิ่งเก็บจากต้นมาแล้วก็มาทำเลยนะคะ ตัวนี้คือเราต้มนะคะ รสชาติต่างกันไหม ตัวนี้จะมีความกรุบความกรอบเนี่ยค่ะ แกะง่าย ตัวนี้ก็จะแกะง่ายเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้จะแกะง่ายกว่าค่ะทุกคน ตัวนี้จะหอมกว่า ตัวนี้คือต้ม พี่ย่าว่าตัวนี้อร่อยกว่าค่ะ ที่อบนี่อร่อยกว่าค่ะ จะมีความมัน ความหอม แกะง่าย แล้วก็จะได้ความกรุบด้วยค่ะ ความกรอบนะคะทุกคน ของเนื้อเกาลัดเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีความนุ่มละมุนลิ้นค่ะ เวลาเข้าปากไปแล้วมันก็จะละมุนลิ้นค่ะทุกคน แทบจะไม่ได้เคี้ยวเลย ตัวนี้อร่อยมาก คือเวลาต้มแค่10นาที เพราะว่าเราแกะเปลือกออกแล้ว แล้วมาต้ม ตัวนี้พี่ย่าใช้เวลาอบ 20 นาทีค่ะทุกคน 20-25 นาทีนะคะ หรือจะตั้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่พี่ย่าใช้ไฟ 180 องศานะคะ ตัวนี้ต้ม ตัวนี้อบค่ะ อร่อยทั้งสองอย่างแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลย ชอบอันไหนก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะ